จะมาเอาผึ้งกันนะครับ อันนี้ก็เซียนเอาผึ้งนะครับ ให้เซียนเอาผึ้งตีผึ้งดีกว่าตัวนี้ นี่แหละเซียนเอาผึ้งหลวงมาแล้ว ขึ้นกก ต้นบักอันนั้นก็
เป็นไง
ขึ้นต้นไม้เอาผึ้งหลวงนะครับ สูง <laughs> เซียนเอาผึ้งหลวงบุรีรัมย์นะครับ นี่
ปดับ
<laughs> นี่ครับผึ้งหลวง อันนี้ไม่ใช่ผึ้งหลวง อันนี้ผึ้ง ผึ้งผึ้งมิ้มบ้านเฮา ใหญ่กันด้วยนี่โอ้โห เอาเบิ่งเส้นเขาเอาเขาเอาแบบไหน
ไม่ บ่ดับ
เห็ดครบเห็ดครบเออ มันได้ก็มีตัว
เบิดอารมณ์เอาล่ะ
กองลงนี่ก็ เอาเอาเอากองลงมาเออ
กองนึงเลยเนาะ
เออ เอาบอกกันนี่ดิไม่เงี้ยวนี่แม่นี่แม่
มือสั่นเบิดล่ะ ถึกไปลวก
เบิ่งสูตรเขาเอาเขาเขาจะเอาแบบไหน สูตรได้ตรงนี้
จุดบ่ติดเว้ย จุดจุดบ่ติด
มันก็เป็นขวดอยู่แสดงให้แต่เป็นขวดนั่น
น้อยโพดเว้ย บ่สุ
อันยาเป็นขวดแห้งก็เอาไม้ไม้ใบไม้เป็นมาใส่ให้มันเป็นครบ
อ่ะก็บ่บอก
เออมันเป็นคือครบเขาเอาไม้ เขียนจะได้บ่ฮู้เอ้ย
ลืม เคยใส่แต่ต้นนั่นน่ะต้นมะเขือ
โอ้โหใหญ่เติบ เออโถู เดินมามามาเจอต้นมะขามอันนี้ก็กอไผ่นะครับ มันต้องมีอีกแหละนี่ มึงเซียนมันจะเป็นแบบไหน
ก็เป็นคือมือหวาน
เซียนเขาจะเอานะไม่ต้องลงมือถึง ขั้นเซียนนะครับ ให้เซียนน้อยเขาเอาก่อนเซียนน้อย
บ่เซียนบ่เซียน อีกข้างหนึ่งบ่ทันไปเอาอยู่
หืม
ว่าสิเอาข้างนั้นก่อนแล้วสิมาบ่ได้เอา
อยู่ไสอีกแหละ
อยู่
อยู่บุรีรัมย์นะ
อืม ข้างนั้นข้างหมดยัง
ตัวนี้มันโคตาเวนบ่ เฮ้ยโคตาเวน บ่แม่นบ่แม่น มันน่าเข้าหากันซื่อๆ อู้ คือประกอบแบบนี้เนาะ ก็
บ้านคือบ่ก่อนแนวนี้
ก็ไงแท้ อันนี้ก็ไม่มีอุปกรณ์ safety นะครับ ไม่มีหมวกไม่มีผ้าไม่มีอะไร นะครับทำกันแล้วครับ ครับผมก็มีหน้าที่ยืนดูนะครับ <laughs> หน้าที่ของเราก็เอานะครับ มีหน้าที่ถ่ายที่ตากล้องนะครับ เอาทำยังไงต่อทีนี้
จะเลียนแบบก็พอ
อันนี้ก็กำลังจุดครบอยู่นะครับ ตัวนี้เซียนเอาผึ้งหลวงผึ้งหลวงมาครับ เอาละครับทำกันแล้ว
อ่ะถือ